ตอนนี้อยู่โรงเรียนบ้านสุขเจริญค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขับร้องเพลงให้มันสอดคล้องกันกับบริบทพื้นที่นะคะ เอาเริ่มค่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เย้
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูของเราแสนดี เพื่อนเพื่อนของเรามากมีเครื่องเล่นดีดีๆก็มีมากมา
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
ย อาหารก็กินอร่อย ยามนอนก็แสนสบาย
หนูชื่ออะไรคะ
มีสนามวิ่งเล่นได้หลายเราภูมิใจโรงเรียนของเรา
อ๋อ
โรงเรียนของเราได้ คุณครูของเราแสนดี เพื่อนเพื่อนของเรามากมีเครื่องเล่นดีดีๆก็มีมากมา
โอ
ย อาหารก็กินอร่อย
้ ขอบคุณมากลูก
หัวหน้าชั้นใช่ไหมคนนี้หัวหน้าชั้นใช่ไหมคะอ้าวเหรอคนไหนหัวหน้าชั้นคะอ๋อเหรอโอ้สวัสดีค่ะลูกหัวหน้าชั้นหัวหน้าชั้นโอเคไหมคะลูกอ๋อดูแลพวกเราดีใช่ไหมคะเอ้ยใครร้องเพลงเพราะอ้าวหัวหน้าชั้นอ้าวเหรอสองท่านเลยเหรอโอ้โหเหรอคะร้องเพลงอะไรอ่ะลูกอืมน้ำโมอะไรนะหน้าหน้าทองได้ไหมคะหน้าหน้าทองว้าโอเก่ง
ยามนอน